So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 560 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 560 วันนี้ก็คือ มีนปิง ปีใหม่นี้ตัวห่างแต่ใจไม่เคยห่าง ยังแวะมาขายขิงกันอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะ ค่ะคลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะทุกคน EP นี้เราจะมาอัปเดตโมเมนต์ของมีนปิงย้อนหลังช่วงปีใหม่กันสักหน่อยนะคะ คือปีใหม่ที่ผ่านมาเจ้าสองแสบไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะทุกคน คือปีนี้เจ้าคนพี่กลับไปฉลองปีใหม่กับญาติๆที่จังหวัดน่าน ส่วนเจ้าคนน้องก็อยู่ที่กรุงเทพมีไปจับฉลากของขวัญปีใหม่กับพี่ๆในวงการ อย่างเช่นพี่แม็กกี้พี่อินสารินนั่นเองค่ะ แล้วน้องก็มีไปฉลองกับเพื่อนๆ แล้วก็ไปฉลองกับญาติๆเช่นกันค่ะทุกคน อ๋อ ถึงว่าตอนให้สัมภาษณ์กับทางนิตยสารก่อนหน้านี้ เรื่องที่เขาถามน้องว่ามี plan จะไปเที่ยวบ้านคนพี่รอบที่ 3 หรือยัง เจ้าคนน้องก็ได้ตอบไปว่า ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะไปเมื่อไหร่ คงเพราะน้องมี plan จะอยู่ฉลองกับครอบครัวแบบนี้นี่เอง แต่ส่วนเจ้าคนพี่คงมีแอบคาดหวังเล็กๆแหละค่ะ ว่าอยากให้น้องกลับไปเที่ยวน่านด้วย เพราะพอคนน้องตอบว่ายังไม่แน่ใจว่าจะได้ไปบ้านคนพี่อีกทีเมื่อไหร่ เจ้าคนพี่ก็รีบพูดขึ้นมาทันทีเลยว่า ตัวเองเตรียมดูสถานที่เอาไว้แล้ว ว่าถ้าน้องไปด้วยตัวเองจะพาน้องไปเที่ยวป่าเป๋ยที่เป็นจุดรวมพลของวัยรุ่นในจังหวัดน่าน โอ้ยพ่อ ตอนนี้ทุกๆ plan ในชีวิตมักจะมีน้องอยู่ด้วยเสมอเลยนะ คือพ่อคงอยากให้น้องกลับไปด้วยมากๆเลยค่ะทุกคน ก็คนมันรักและชินกับการมีน้องอยู่ข้างๆไปแล้วอะเนาะ ก็เลยคิดทุก plan เผื่อน้องด้วยตลอด ถึงว่าพอกลับไปถึงน่านปุ๊บพ่อถึงได้ลงรูปนี้แล้วใส่เพลงรักที่มันเศร้าๆใน story IG คงจะคิดถึงวันวานที่มีน้องนั่งชมวิวอากาศหนาวๆด้วยกันละสิใช่ไหมไม่เป็นไรหรอกลูก ถึงแม้ว่าจะห่างกันแค่ไม่กี่วัน แต่หลังจากปีใหม่ไปแล้ว พวกหนูน่าจะได้ตัวติดกันไปแบบยาวๆแน่นอน เพราะดูท่าว่าปี 2024 งานคู่ของพวกหนูน่าจะยาวไปทั้งปีเลยนะแม่ว่า ค่ะด้วยความมีนปิง คู่ที่ความห่างไม่ใช่อุปสรรคของความรักอยู่แล้วนั้น ถึงตัวจะห่างแต่ใจของพวกเขาไม่เคยห่างกันเลยล่ะคะคุณขา คือพอห่างกันปุ๊บ พวกเขาก็อัพ story รายงานกันอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะทุกคน ไปทานอาหารอะไรพวกเขาก็อัพรายงานกัน อย่างตอนคนน้องไปดูงิ้วกับที่บ้าน น้องก็อัพรายงานเจ้าคนพี่ แล้วพอน้องลงรูปงิ้วที่ story ปุ๊บ เจ้าคนพี่ก็ reply story หาคนน้องปั๊บทันที คนพี่แซวน้องว่างานงิ้วตลอดไป คนน้องก็ขำใส่และบอกว่าสนุกดีนะตอนเขาสู้กัน คนพี่ก็บอกว่าดีแล้วจะได้ไม่หลับ โอ้ยพอคุณเอ้ยรู้แม้กระทั่งว่าถ้าไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นน้องจะต้องง่วงนอน เพราะพ่อรู้เวลานอนของน้องดี ทั้งคิดถึงทั้งเป็นห่วงเขาแหละเนาะถึงได้ reply หาทั้งที่ตัวเองก็กำลังฉลองอยู่กับเครือญาติเหมือนกันค่ะ พอคนพี่ reply หาปุ๊บก็มีเด็ก cap แชทแล้วแวะมาขิงชาว Area ด้วยค่ะทุกคน โอ้ยขิงเก่งทำเป็นขิงว่าคนพี่คิดถึงตัวเอง เอาจริงๆหนูก็คิดถึงพี่มากๆเหมือนกันละสิใช่ไหมครับ พอพี่เขา reply หาหนูถึงได้ดีใจจนรีบ cap แชทเอามาอวดชาว Area แบบนี้ลูกค่ะพอเจ้าคนน้อง cap แชทมาขิงปุ๊บเจ้าคนพี่ก็ได้แวะมาคอมเมนต์บอกให้น้อง มีช่วงเวลาที่มีความสุขกับครอบครัวด้วยค่ะทุกคน โอ้ยเห็นแค่ตัวหนังสือก็รับรู้ได้ทันทีถึงความรู้สึกเข้าใจ และความรู้สึกที่คนพี่รักและหวังดีกับน้อง แล้วก็มีแต่ความอบอุ่นให้กับน้องอยู่เสมอจริงๆค่ะทุกคนค่ะถึงแม้เจ้าคนพี่จะอยากให้น้องไปไหว้ญาติผู้ใหญ่ที่น่านด้วยกันก็ตาม แต่พ่อก็เข้าใจและอยากให้น้องได้มีเวลาฉลองกับครอบครัวด้วยเช่นกันแหละค่ะทุกคน เนี่ยพวกเขาอยู่ด้วยกันแบบรักและเข้าใจกันจริง ๆ ว่าไหมคะค่ะด้วยความที่ห่างกันหลายวันแค่ reply หากันมันยังไม่พอหรอกนะคะ พวกเขายังมีวิดีโอคอลหากันอีกด้วยค่ะทุกคน แล้วพอได้คอลหากัน คราวนี้เจ้าคนพี่ดีใจจนรีบแคปหน้าจอมาอวดชาวแอเรียเลยล่ะคะคุณขา และพอคนพี่แคปหน้าจอมาอวดชาวแอเรียปุ๊บ เจ้าคนน้องก็ได้แวะมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของคนพี่ว่า Love you bro แล้วน้องก็ใส่อีโมจิหัวใจสีชมพูด้วยค่ะทุกคน โอ้ยความห่างไม่ใช่อุปสรรคของความรักและความหวานของคู่นี้เลยจริงๆ ขิงเก่งเดี๋ยวคนน้องขิงเดี๋ยวคนพี่ขิง เอาจริงๆเจ้าสองแสบคงจะรู้ว่าพวกเราชาวด้อมคิดถึงพวกเขาแหละค่ะ ก็เลยแวะมาอัปเดตให้พวกเราหายคิดถึง และพวกเขาก็ได้แวะมาอวยพรปีใหม่กับ fan club ด้วยนะคะทุกคนค่ะแล้วคุณแม่ของน้องมินก็ได้อัพรูปพวกนี้ลงที่สตอรี่ IG แล้วก็อวยพรปีใหม่ให้กับ fan club ด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะ นี่เป็นการถ่ายรูปครอบครัวที่เหมือนจะมีรูปเด็กหน้าคุ้นๆอยู่ทางด้านหลังด้วยค่ะคุณขาโอ้ my god ครอบครัวนี้ก็เอารูปคู่ของเด็กทั้งสองคนไปวางไว้รวมกับรูปครอบครัว แล้วคุณแม่ก็ถ่ายรูปเอามาอัพลงสื่อแบบเนี้ย นี่มันเหมือนเป็นการเปิดตัวให้คนทั่วไปรู้เลยนะคะ ว่าครอบครัวขจรบริรักษ์เขารับเจ้าเด็กน้อยปิงปิงเป็นคนในครอบครัวแล้วอ่ะทุกคน โอ้ยเชื่อแล้วว่าครอบครัวนี้เขารักและเอ็นดูเจ้าแป๋วน้อยมากๆ แล้วก็ยอมรับในความสัมพันธ์ของเด็กทั้งคู่แล้วจริงๆ เฮ้อแล้วรูปที่ใส่เสื้อแดงนั่นไม่รู้ว่าเป็นรูปของนิชา หรือว่ารูปเจ้าคนน้องกันแน่นะคะ ทุกคน แต่ดูแล้วเหมือนรูปของเจ้าแป๋วมาก คือถ้าไม่ได้มีแค่รูปคู่แต่มีรูปเดี่ยวของเจ้าแป๋วอยู่ด้วยเนี่ย มันยิ่งชัดเจนเลยนะคะ ว่าเจ้าเด็กได้รับการยอมรับจากทุกๆ คนในบ้านนี้แล้วจริง ๆ แล้วบ้านที่ถ่ายรูปครอบครัวกันเนี่ย น่าจะเป็นบ้านของคุณตาคุณยาย ที่นิชาเคยพาเจ้าคนน้องไปไหว้คราวที่แล้วนะคะ ทุกคน คือถึงขั้นผู้ใหญ่ในบ้านเอารูปคู่ของหลานชายมาวางไว้กับรูปครอบครัวแบบเนี้ย คงไม่ต้องสงสัยในความสัมพันธ์ของพวกเขาแล้วล่ะค่ะ เพราะครอบครัวไฟเขียวขนาดนี้แล้ว ก็ไม่แปลกที่เจ้าคนพี่จะเคยเรียกน้องว่า ปิงกฤตนันท์ขจรบริรักษ์ว่าไหมคะทุกคน ค่ะและไม่ใช่มีรูปคู่ของเจ้าเด็กทั้งสองแค่ที่บ้านคุณตาคุณยายเท่านั้นนะคะ บ้านของคุณแม่ก็มีรูปคู่ของพวกเขาด้วยเช่นกันค่ะคุณขาคือรูปเนี้ยเจ้าคนพี่เป็นคนอัพลงอวดที่ X เองเลยนะคะ ทุกคน ถึงจะมีรูปเดี่ยวนิชาเยอะกว่า แต่ยังไงก็ยังมีรูปคู่แซมอยู่ด้วยอยู่ดี คือมีกลิ่นอายของเจ้าเด็กอยู่ในทุกๆที่ของบ้านแบบเนี้ยก็ไม่แปลกหรอกค่ะ ที่พ่อจะคิดถึงน้องอยู่ตลอด เพราะมองไปทางไหนก็คงจะเจอแต่หน้าน้องว่าไหมคะทุกคนครอบครัวนี้เขาน่ารักกันจังเลยนะคะ คือรูปต่างๆของเด็กๆนั้น fan club เป็นคนทำให้นะคะ ทุกคน แล้วพวกเขาก็เก็บรักษาไว้อย่างดีทุกชิ้นเลยล่ะค่ะ เห็นแล้วก็เป็นปลื้มแทน fan club คนที่ทำให้มากๆเลยเนาะทุกคนเนาะค่ะพอกลับมาจากเที่ยวปีใหม่ก็มีเด็กซื้อเกมเป็นของขวัญให้ตัวเองด้วยค่ะทุกคน โอ้ยพ่อหนวดเคราขึ้นเต็มทรงอย่างแบดเชียวนะ ว่าแต่ที่มาลงรูปแบบนี้เนี่ยจะมาลงอวด fan club ว่าได้เกมใหม่หรือจะมาโพสต์ลงเพื่อหลอกล่อให้เด็กบางคนแถวเนี้ยอยากไปเล่นเกมด้วยที่ห้องกันแน่เอ่ยฮันแน่ไม่ได้เจอกันหลายวันคงคิดถึงมากเลยหาวิธีหลอกล่อแมวน้อยให้ไปหาถึงห้องอะดีร้ายจริงๆพอหนุ่มน่านแบดบอยคนนี้ค่ะพอลูกชายฉันแกมาลงรูปหนวดเคราคลึ้มแบบนี้ปุ๊บคุณพ่อกองก็เลยมาคอมเมนต์แซวลูกชายว่านี่ใครเอาทวิตลูกฉันไปโพสต์ทำไมโอ้ยพอเห็นลูกในสภาพนี้แล้วนึกถึงคำพูดของคุณพ่อก้องเลยนะคะที่พ่อเคยบอกว่าลูกฉันจะต้องหล่อเท่านั้นคือพอเห็นลูกสภาพนี้ปุ๊บคงจะขัดใจพ่อผู้เดบิวต์ลูกให้มาเป็นสายหล่อสุดๆว่าไหมคะทุกคนค่ะพอวันรุ่งขึ้นคุณพ่อก้องก็ได้โพสต์รูปนี้ลงที่ X พร้อมทั้งใส่แคปชั่นว่าค่อยยังชั่วโอ้ยสงสัยพ่อคงสั่งให้ลูกชายโกนหนวดโกนเคราด่วนๆแน่ๆเลยค่ะวันนี้ถึงได้หน้าเกลี้ยงเกลาหล่อเหลาดูเจ้าชายสักขนาดเนี้ยก็จะไม่ให้สั่งโกนหนวดด่วนๆได้ยังไงล่ะคะก็วันรุ่งขึ้นลูกชายจะต้องไปออกงานของ Destiny Clinic ร่วมกับแฟนเด็กแล้วนี่นาอีกอย่างวันที่ 11 ก็ต้องเดินทางไปมิลานแฟชั่นวีคแล้วด้วยก็ต้องเสริมหล่อกันนิดนึงเลยเนาะค่ะพอคุณพ่อก้องมาโพสต์ว่าก็ยังชั่วเจ้าลูกชายฉันแกก็มาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ของพ่อว่าหนวดก็โกน alone ได้ไงฮั่นแน่มีมาขายคงขายขำขายตั้งแต่ปีเก่ายันปีใหม่ยังไม่เลิกขายกะจะเอาดีทางนี้ให้ได้เลยว่างั้นแหมมา alone อเลินอะไรล่ะลูกไม่ใช่พอกลับมาจากน่านก็หาย alone แล้วลือทำเป็นมาเล่นมุกเพื่อบอกใครบางคนเป็นในๆว่าตัวเองเหงานะพ่อนะค่ะแล้วคุณพ่อก็ได้โพสต์บอกด้วยนะคะว่าสีผมนี้ของนิชาจะอยู่ถึงแค่วันรุ่งขึ้นเท่านั้นคือตอนไปงานแฟชั่นโชว์ที่ต่างประเทศพ่อคงจะเนรมิตลุคใหม่ให้กับลูกชายแน่ๆค่ะทุกคนโอ้ยชักอยากจะเห็นซะแล้วสิคะว่าลูกชายฉันแกจะมาในลุคที่หล่อและ perfect ขนาดไหนคะคุณขาค่ะแล้วก็มีเด็กมาโพสต์รูปนี้ลงที่ X ด้วยนะคะทุกคนแล้วน้องก็ใส่แคปชั่นว่ากินข้าวกันครับทุกคนตายตายตายพอเมื่อคืนคนพี่มาลงรูปอวดเกมใหม่ปุ๊บวันนี้เจ้าเด็กก็มาลงรูปอยู่ด้วยกันปั๊บทันทีเลยนะอย่าบอกนะว่าอยู่เล่นเกมด้วยกันตั้งแต่เมื่อคืนน่ะลูกอาจารย์ดูท่าทางการใช้เกมมาล่อแมวน้อยให้ไปหาน่าจะได้ผลนะคะทุกคนแหมกินคนละ2จานแล้วกินกันแค่2คนเอาดีๆนี่หนูจะมาโพสต์ชวน fan club กินข้าวหรือจะมาโพสต์ขิงชาวแอเรียกันแน่คะลูกค้าแต่ดูจากรูปที่ถ่ายให้ติดคนที่กินข้าวด้วยอยู่ข้างหน้ากับแคปชั่นที่ชวน fan club กินข้าวแต่ใส่อีโมจิพระจันทร์เสี้ยวของเจ้าเด็กแล้วนั้นดิฉันมั่นใจแบบ 1,000,000% ค่ะว่าโพสต์นี้เจ้าเด็กแสบมาขิงอย่างแน่นอนโอ้ยขิงเก่งขิงไม่หยุดขิงตั้งแต่ปีเก่ายันปีใหม่ยังไม่เลิกขิงอาจารย์น่ามอบรางวัลคู่รักนักขิงให้กับคู่นี้จริงๆว่าไหมคะทุกคนค่ะพอตกกลางคืนคุณพ่อก้องก็ได้มาอัพคลิปนี้ลงที่สตอรี่ IG ค่ะทุกคนโอ้ยพ่อบ้านแม่บ้านบ้านนี้เขาช่วยกันทำความสะอาดมุ้งมิ้งงงงิงเชียวคะคุณขาโอเคเป็นการ confirm จากคุณพ่อก้องละว่าวันนี้ลูกชายทั้งสองของคุณพ่ออยู่ด้วยกันทั้งวันจริงๆแหมความห่างทำให้ความคิดถึงมันทำงานหนักมากเลยเนาะอีกอย่างไม่กี่วันก็จะต้องห่างกันอีกละเพราะคนพี่จะต้องบินไกลถึงมิลานก็เลยใช้เวลาร่วมกันให้มากๆเพื่อชดเชยช่วงเวลาที่ต้องห่างกันอะไรงี้ ค่ะตอนนี้พี่ชมก็ได้เปิดการแปลภาษาอัตโนมัติในหลายๆคลิปแล้วนะคะ คือเปิดไว้หลายภาษาอยู่เหมือนกันสำหรับ inter fan ก็สามารถคลิกไปที่ปุ่มฟันเฟืองด้านบนขวามือ เพื่อเลือกคำบรรยายแทนเสียง เป็นภาษาของประเทศตัวเองได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าการแปลภาษาแบบอัตโนมัติจะไม่ถูกต้องแบบ 100%แต่ก็คงพอจะทำให้เข้าใจได้บ้างแหละค่ะทุกคน ค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินของมีนปิงในช่วงปีใหม่มาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ